รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่โรงเรียนลุกมานูฮากิมค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่สองบ้านบารุอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ ที่นี่คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าเขามีการส่งเสริมให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ หันมาแล้วก็ผลักดันในเรื่องของการปลูกโกโก้นะคะ และที่สำคัญพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรในการปลูกโกโก้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ เพราะโกโก้นี้นะคะให้ผลผลิตตลอดทั้งปี แน่นอนค่ะว่าเมื่อมีผลผลิตออกตลอดทั้งปีนั้น รายได้ของพี่น้องเกษตรกรก็สามารถมีรายได้ตลอดทั้งปี เช่นเดียวกันค่ะ อีกสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวเรานะคะไปบุกนี่เลยค่ะ แปลงโกโก้บริเวณรอบๆของโรงเรียนลุกมานนูฮากิมแห่งนี้กันค่ะ
เกษตรทำกินในวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ตำบลบาโระอำเภอยะหาจังหวัดยะลา และที่เห็นอยู่นี่ค่ะก็เป็นพื้นที่ภายในโรงเรียนลุกมานูฮากีม เป็นสวนโกโก้ที่ปลูกภายในโรงเรียนค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการปลูกโกโก้ของที่นี่นะคะ แบดิง หรือว่านายกฤษดาหยีสามะ รองประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรนวัตกรรมลุกมานูฮากิม ก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าที่นี่นะคะถือว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะที่มีการเปิดสอนหลักสูตรการปลูกโกโก้ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และก็รวมไปถึงปลายน้ำ ถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบนะคะ ที่ได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูกโกโก้ และนำโกโก้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นการสร้างรายได้ และเป็นการปลูกฝังให้เห็นคุณค่าในอาชีพของเกษตรกร ซึ่งโกโก้นั้นค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกใหม่ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราอีกด้วย
ก็คืออย่างนี้นะครับจากการที่ประธานของเราได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เรียนที่นั่นด้วย
อืม
ทีนี้ท่านเห็นชุมชนหนึ่งเป็น ชุมชนโกโก้เป็นตำบลโกโก้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยท่านเอาในคิดตรงนั้นนะมากลับมา
อืม ค่ะ
บวกกับ โกโก้เราเนี่ยเป็นที่ความต้องการของตลาดอย่างมาก
อืม
แล้วก็จากการวิเคราะห์ตลาดเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเราต้องนำเข้าโกโก้ปีละ
ค่ะ
หลายหมื่นตันเพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้บวกกับบริบทของพื้นที่เหมาะสมในการปลูกโกโก้
อืม อืม
ก็เลยท่านก็มีแนวคิดที่จะส่งเสริมนะฮะการปลูกโกโก้ในพื้นที่
ค่ะ
โดยเป็นโรงเรียนเป็นที่แรกนะครับในการในการส่งเสริมปลูกโกโก้
อืม
และก็หลังจากนั้นก็
อืม
แล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรา
ขึ้นมา
และก็ส่งเสริมชาวบ้านปลูกโกโก้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมที่พี่ส้นยืนอยู่เนี่ยอยากจะบอกว่าคือนี่บรรยากาศของโรงเรียนนะถ้าเกิดว่าใครได้ยินอาจจะมีเสียงน้องๆแบบเรียนหนังสืออยู่ด้วยแน่นอนเลยว่ามันเป็นวิชาให้เด็กๆได้เรียนเลยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรอะไรคะตรงนี้
ครับก็คือ เป็นหลักสูตรส่งการเรียนรู้อาชีพนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ก็จะสัปดาห์หนึ่งก็จะมีชั่วโมงเรียนของเด็กๆคือจะมา
อ๋อ
การปอกโกโก้ตากโกโก้แล้วก็แปรรูปโกโก้
อืม อืมก็คือว่าเรียนวิธีของการแปรรูปผลผลิตที่มาจากโกโก้เป็นนักเรียนชั้นไหนคะที่แบบมาเรียนตรงเนี้ยค่ะ
นะครับ แปรรูปนะฮะ ครับ ทุกทุกชั้นนะฮะ
อ๋อทุกชั้นเลยเราปลูกฝังตรงนี้ทุกชั้นเลย
ทุกชั้นเลย ครับก็เป็น
อืม
เป็นหนึ่งหน่วยกิตของรายวิชา
อ๋อ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วก็ถือว่าเป็นรายวิชาที่พี่ส้นเชื่อว่าน่าเหมือนกับที่บดิงบอกก็คือว่าเป็นที่เดียวเลยของ ประเทศไทยก็ว่าได้ที่มีการส่งเสริมในเรื่องของการเนี่ยปลูกโกโก้แน่นอนเลยว่าถ้าพูดถึงบดิงขาพื้นที่บ้านเราอ่ะถ้าผลไม้อ่ะมันจะต้องเป็นพวกทุเรียนลองกองมังคุด
ประเทศไทยนะครับ
อ่ายางพาราแต่อันเนี้ยเราเอาโกโก้มาปลูกในพื้นที่เราอย่างเงี้ยมัน
ยางพารา ครับ
เราต้องพูดคุยหรือสร้างความเข้าใจยังไงกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่คะเพื่อที่เนี่ยอย่างเพราะว่าถือว่าเอาโกโก้มาอยู่ในรายวิชาแน่นอนเลยว่ามันจะต้องเอ่อมีเสียงการตอบกับถามมาว่ามันจะตอบโจทย์ไหมกับพื้นที่เราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับก็คือผมผมยกตัวอย่างของแปลงยางพารานะครับ
ค่ะ
ซึ่งแปลงยางพาราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรอ่ะมันมันจะมีมีจะมีระหว่างแถวแล้วก็ระหว่างต้นนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วโกโก้เนี่ยก็คือจะเหมาะมากเลยกับพื้นที่ที่มีแสงรำไรนะครับ
อืม
ก็เลยก็เลย ทางกลุ่มของเราก็ได้ส่งเสริมเกษตรกร ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
อืม
โดยการปลูกโกโก้ซึ่งการปลูกโกโก้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทำลายพืชอื่นนะครับไม่ต้องไม่ต้องโค่นยางนะฮะ
ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรอืม
เราปลูกแซมปลูกปลูกแซมได้เลยตอนนั้นนะฮะ
อืม อ๋อ
ก็นับว่าก็เป็น เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่ง
อืม
นะครับของพื้นที่เรานะครับ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะในบริเวณของโรงเรียนเนี่ยค่ะเรามีต้นโกโก้เนี่ย รอบโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
มีรอบโรงเรียนแล้วประมาณห้าร้อยกว่าต้นนะฮะ
โอ้ คุณผู้ชมค่ะแสดงว่าไม่ว่าเราจะเดินไปส่วนไหนของโรงเรียนนี่ก็จะเจอต้นโกโก้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมของโรงเรียนแล้วก็เป็นต้นแรกหรือเปล่า
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ อ่าอันนี้
ต้นไหนต้นแรก
อันนี้คือต้นแรกที่เราปลูกนะครับอ่าต้นแรกเราปลูกเดือนอ่าพฤษภาคม
นี่ต้นแรก ค่ะ
วันที่ห้า สองห้าหกสาม
อ๋อก็ไม่ไม่กี่ปี
ครับ ไม่กี่ปีครับ
หกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเจ็ดประมาณสี่ห้าปี
ประมาณสี่ห้าปีครับ
โอ้ก็นี่ก็คือแสดงว่านี่ผลผลิตนี่กี่กี่รุ่นแล้วคะ
อันนี้รุ่นนี้รุ่นที่สามครับฮะ
อ๋อแสดงว่าโกโก้นี่เราปลูกประมาณสามปีก็ออกออกผลแล้ว
รุ่นที่สามแล้วนะฮะ อ่าถ้าเราดูแลอย่างดีนะครับ
ค่ะ
สองปีออกผลแล้วนะฮะ
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมแบดิง
ก็สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์อยู่นี่คุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้แล้วก็รวมไปถึงการส่งเสริมไม่ใช่แค่เฉพาะกับน้องๆนักเรียนเท่านั้นแต่เป็นการส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกที่เราปลูกแซมไม่ว่าจะเป็น
ถูกต้องครับ
สวนยางก็ดีสวนผลไม้ก็ดีมันก็เป็นเกษตรผสมผสาน
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวจะให้แบดิงนี่แหละพาพี่ซ่อนแบบเดินชมรอบๆของโรงเรียนว่าเนี่ย มาที่นี่
ครับ
เหมือนกับว่าจะเป็นแบบโรงเรียนโกโก้ก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็คือต่อไปท่านประธานของเรามีแนวคิดว่าตำบลนี้ก็จะเป็นตำบลโกโก้ในอนาคต
อืมก็
ก็คือหลังจากนี้เราก็จะส่งเสริมชาวบ้านในพื้นที่บริเวณนี้
ค่ะ
ปลูกโกโก้แต่ละบ้านแต่ละบ้านเลยเป็นเป็นที่ดึงดูดของ ของนักท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
แบดดิ้งแสดงว่าโกโก้นี่มันมีหลายพันธุ์ใช่ไหมทำไมต้นนี้มันเป็นสีม่วงอะคะ
ต้นนี้เขาเขาเรียกว่าพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะฮะซึ่ง
ไอ เอ็ม วัน
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราส่งเสริมชาวบ้านให้ปลูกชุมพรหนึ่ง
ชุมพรหนึ่งก็คืออันนี้
ซึ่งผลมันจะมันจะดีกว่านะฮะ อันนี้คือชุมพรหนึ่ง
อ่า
แต่นี่คือ I ไอ เอ็ม วัน นะฮะก็
มัน
เราปลูกเพื่อประดับแล้วก็จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ว่าโกโก้นี่มันมีหลายสายพันธุ์นะฮะ
อ๋อแต่ว่าที่เราส่งเสริมก็คือจะเป็นชุมพรหนึ่ง
ชุมพรหนึ่งนะครับ
แล้วหมายถึงว่ามันมันดีกว่ายังไงกับ ไอ เอ็ม วัน เนี่ยคะ
ชุมพรหนึ่งนี่ก็คือหนึ่งก็คือผลมันจะใหญ่นะฮะ
อ๋อผลมันจะใหญ่
มันจะใหญ่ แล้วก็เหมาะกับพื้นที่ของของเรา
อ๋อแล้วเหมือนกับอันเนี้ย ไอ เอ็ม วัน ถ้าผลที่แบบเก็บได้อะมันจะอยู่ไซส์ขนาดไหนอะคะ
ก็ผลมัน
มันจะแดงกว่านี้ไหม
มันมันมันจะเล็กกว่าชุมพรหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ
อ๋อค่ะแต่ว่า
อ่าแต่ว่ารสชาติมันก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกัน ว้าวคุณผู้ชมเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าโกโก้มันก็มีหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันนะก็แต่ว่าที่เนี่ยเขาส่งเสริมในเรื่องของชุมพรหนึ่งเพราะมันตอบโจทย์
ตอบโจทย์ของบริบทพื้นที่ได้อยู่นะฮะ
กับสภาพพื้นที่ เดินรอบโรงเรียนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับการที่นี่แหละที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการปลูกโกโก้ แล้วก็ให้น้องๆเป็นอีกหนึ่งวิชาเรียน ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะว่าอย่างที่พี่ส้มบอกว่านอกจากจะให้น้องๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกโกโก้แล้ว ที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการส่งเสริมนะคะ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ด้วย ก่อนที่เราจะไปดูกระบวนการแปรรูปนั้นเดี๋ยวพี่ส้มจะพาคุณผู้ชมค่ะ ลงแปลงเกษตรของพี่น้องในพื้นที่กับการปลูกโกโก้กันค่ะ
เกร็ดความรู้ในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของโกโก้ โกโก้นะคะก็เป็นพืชเขตร้อนปลูกง่าย ปลูกได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทย เป็นพืชที่ชอบหน้าดินลึก ชื้นและระบายน้ำดี เป็นพืชที่ทนแล้งได้นาน สามถึงห้า เดือน และสามารถทนน้ำท่วมได้ถึง ห้า เดือนเลยล่ะค่ะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นั้นสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ทั้งวิธีการตอน ติดตา ทาบกิ่ง แต่ที่นิยมมากที่สุดก็เป็นการเพาะเมล็ดค่ะ เพราะว่าการเพาะเมล็ดนั้นนะคะ เราไม่พบในเรื่องของปัญหากลายพันธุ์ของต้นโกโก้ วิธีการปลูกด้วยเมล็ดนั้นค่ะ เราควรจะเพาะพันธุ์ไว้ก่อน หกถึงแปด เดือน จึงจะนำต้นโกโก้ที่มีรากสมบูรณ์มากพอ และรากก็ยังไม่แก่เกินไปนะคะ ลงไปปลูกในแปลงปลูกได้เลยค่ะ จึงเหมาะกับการนำต้นกล้าโกโก้ที่เพาะด้วยเมล็ดนำไปสู่แปลงปลูกได้ ซึ่งก็จะทำให้โกโก้โตเร็วและมีอัตราการรอดที่สูงค่ะ นอกจากนี้นะคะ การส่งเสริมการปลูกโกโก้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่ทางวิสาหกิจชุมชนเกษตรนวัตกรรมลุกมานุฮากิม ต้องการผลักดัน และส่งเสริมให้พื้นที่ตำบลบาโระเป็นต้นแบบที่มีการปลูกโกโก้มากที่สุด แล้วก็เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกร ปลูกแซมสวนยางพารา สวนผลไม้ เพราะว่าโกโก้ค่ะ ปลูกง่าย การเจริญเติบโตก็เร็ว และให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ทำให้เกษตรกรสามารถมีรายได้จากโกโก้ตลอดปีค่ะ
หลังจากที่พี่ส้นนะคะได้พาคุณผู้ชมค่ะไปดูในส่วนของจุดเริ่มต้นของการปลูกต้นโกโก้ที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการต่อยอดจากโรงเรียนก็นำมาสู่ของแปลงเกษตรของในพื้นที่ในชุมชน
ครับ
แล้วก็แบยินี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรที่ไปได้ความรู้จากโรงเรียนมา แล้วก็นำมาปลูกในพื้นที่ของแปลงตัวเอง
ครับ
แบยิค่ะเนี่ยค่ะถ้าจะพูดถึงเนี่ยการปลูกโกโก้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นปลูกแซมใช่ไหมคะ
ปลูกแซนในสวนปาล์ม
ปลูกแซมในสวนปาล์มเพราะว่าจะเห็นเนี่ยจะมีต้นปาล์มอยู่
ครับ ครับ
แล้วจริงๆอ่ะโกโก้มันชอบแบบ
เฉาะที่ร่ม
อ๋อชอบที่ร่ม
ครับ
มันจะเจริญเติบ
เพราะเพราะเพราะที่ร่มนี่มันปลูกง่ายไม่ต้องดูแลเยอะ
อืม อ๋อ
เออ
แล้วเหมือนอย่างเงี้ยค่ะที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยต้นด้านหลังนี่มันกี่ปีแล้วคะมีลูกแล้วนะ
ประมาณสามปี
อ๋อสามปีโอ้แสดงว่าโกโก้นี่ก็คือว่ามันปลูกง่าย
ครับ ครับครับ
แค่ประมาณไม่กี่ปีมันก็ขึ้นแล้ว
ครับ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 
แล้วโรคที่มันมากับโกโก้นี่มันมันมีอุปสรรคไหมคะ
ยังยังไม่ได้เจอเลยยังไม่ได้เจอครับครับ
ยังไม่ได้เจอเลย แล้วของเหมือนกับของแบยี่นี่ปลูกยังไง ปลูกทิ้งไปเลยหรือว่าต้องแบบดูแลใส่ปุ๋ยช่วงไหนที่ระยะที่จะต้องให้ปุ๋ย
ปลูก ปลูกทิ้งไปเลย
ปลูกทิ้งไปเลย
เออนี่ก็ศึกษาไปเรื่อยๆว่าวิธีจะทำแบบไหนให้สวย
อ๋อ ค่ะ นี่สามปีนี่ถือว่าผลที่เห็นอยู่นี่คือรุ่นแรกรุ่นแรกเหรอ
รุ่นแรกครับ ครับครับ
อืมแล้วกี่ต้นในเนี่ยในสวนปาล์มนี่ที่ปลูก
นี่ประ ประมาณเกือบสองร้อยต้น
โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เออ
แล้วในสองร้อยต้นน่ะผลผลิตน่ะผลออกผลอย่างเงี้ย
ยังยังยัง
ครบไหมทั้งสองร้อยต้น
บางทีก็ต้นที่สมบูรณ์ก็ออก
อืม
ออกออกออกผล
ค่ะ
ครับ
มีเคล็ดลับไหมว่าจะทำยังไงให้มันแบบ ออกผลเนี่ยค่ะกับการที่ดูแลเหมือนแบยี่อะแบยี่ดูแล
ช่วงนี้กำลังศึกษากับเรื่องปุ๋ยอยู่ครับ
อ๋อปุ๋ย
เออพอดีเราเลี้ยงแพะเอาเอาขี้แพะมาใส่ตรงโกโก้ครับ
อา เอา
ใช่
แล้วเหมือนกับแน่นอนเลยว่าแบยี่ต้องปลูกไอเนี่ยปรับปาล์มมาก่อนแล้วพอปลูกปาล์มก่อนปุ๊บระยะห่างกับต้นโกโก้อะมันมันมีผลไหมเวลาเหมือนกับโกโก้มันเจริญเติบโตกว่านี้
ครับ แต่เวลาเราดูยังก็ไม่มีปัญหานะ
ยังไม่มีใช่ไหมคะ
ครับครับ
สูงเต็มที่มันต้นเท่าไหนอะโกโก้น่ะพอมันถึงวัยที่มันเต็มที่ของมันนะคะ
ตรงของมันเนี่ยอายุประมาณเจ็ดสิบปี
แล้วมันจะสูงกว่านี้ไหม
สูงกว่านี้
แล้วมันจะมีผลต่อไปกับ
ปันน่ะไม่ใช่ปันยิ่งขึ้นเขาตามปานขึ้นมาใช่
ปาล์มไหมคะ อ๋อปาล์มก็ยิ่งขึ้นอันนี้ก็ตามตามกันไป
ครับครับ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่าการทำเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ
ระหว่างปาล์มก็ได้ต่อไปเราก็จะได้ผลผลิตจากโกโก้ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ได้ไปนำความรู้จากโรงเรียนมาแล้วก็สู่ในแปลงเกษตรของพื้นที่อย่างที่แบยิได้ทำอยู่นี่ค่ะ
ผลผลิตโกโก้
การส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์โกโก้นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการต่อยอดที่ทางวิสาหกิจชุมชนเกษตรนวัตกรรมลุกมานูฮากีมต้องการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับโกโก้ นอกจากเกษตรกรขายผลโกโก้สดแล้วนะคะ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ก็เป็นเรื่องที่ทางกลุ่มต้องการส่งเสริม โดยการปลูกฝังให้เกษตรกรปลูกโกโก้ตั้งแต่เด็กค่ะ นั่นก็คือการเรียนวิชาที่เกี่ยวกับโกโก้ ตั้งแต่ต้นโกโก้ การปลูก การดูแล การเก็บ และรวมไปถึงการเก็บเกี่ยว ทำให้โรงเรียนลุกมานูฮากีม เป็นต้นแบบนะคะ ที่ได้นำหลักสูตรของโกโก้ มาให้น้องๆได้เรียนศึกษากัน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก เพื่อให้น้องๆค่ะ โตขึ้นมาได้นำวิชาความรู้เกี่ยวกับโกโก้ไปใช้ และเป็นการส่งเสริมผลักดันให้โกโก้ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ตอนนี้เราก็มาถึงขบวนการที่แบบว่าไปเก็บมาเรียบร้อยแล้ว พี่ส้มไปเก็บมาแล้ว แล้วตอนนี้อยู่กับตัวแทนของน้องๆ จากโรงเรียนอะไรบอกพร้อมกันเลย
จากโรงเรียนโลกมานุลฮากีมค่ะ อำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ โอเค นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ ถือว่าเป็นผลผลิต <laughs> จากเด็กๆนะคะ ที่เกิดการเรียนรู้แล้วก็มาแปรรูปจากที่โรงเรียนของเรามีการปลูกโกโก้ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าแล้วก็มันอยู่ในวิชาเรียนด้วยใช่ไหมอ่าหนูอยู่ปไหนกันคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ป ห้าค่ะ
อ๋อ ปห้าแสดงว่าเราจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว เรียนรู้อะไรบ้าง การปลูกเรียนไหม
เรียนแล้วค่ะ
อ๋อเรียนแล้วแล้วก็การแปรรูป
การแปรรูป
โอ้เก่งมากเลย แล้วเรียนตั้งแต่ชั้นไหนลูก
ชั้นป สี่
โอ้ก็คือว่าแสดงว่าน้องๆปหนึ่งก็เรียนแบบเราก่อนที่เราจะมาอยู่ปห้านี่ใช่ไหมคะ จนตอนนี้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว โอ้เพราะฉะนั้นต้องบอกพี่ซ่อนแล้วทำยังไงบ้าง อันดับแรกเนี่ยพี่ซ่อนเก็บผลมาแล้วเด็กๆ
เรา
เขาเอาไปทำยังไงกว่าจะมาเป็นผงโกโก้
เราก็จะนำเมล็ด เราจะผ่า
ผ่า
เพื่อเอาเมล็ดข้างใน
ปุ๊บ อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกโกโก้
ใช่ค่ะ
กินสดได้ไหม
ได้ค่ะ
จริงเหรอ ชิมได้ไหมอ่ะ
ได้ชิมค่ะ
จริงนะ ไม่หลอกนะ
จริง
เอาชิมด้วยกัน ชิมเลยได้ไหมนี่
ชิมได้ค่ะ
เอา เอาชิมชิมชิม ลองชิมดูนะ มันกินแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า
กินได้ค่ะ
อืม มันเหมือนน้อยนา
ใช่ค่ะ
อ๋อเด็กๆก็เคยกินใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ แต่เขาไม่นิยมกินสดเอาพอผ่ามาอย่างนี้เราทำไงต่อ
เราก็จะนำไปหมัก
หมักออกหมักกี่วัน
หมักเจ็ดวันค่ะ
หมายถึงว่าคว้านอันนี้ออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปหมัก
ใช่ค่ะ
หมักใส่อะไรบ้าง
หมักก็จะอยู่ หมักจะหมักในตะกร้า
ค่ะ
มีใบตองหุ้มอยู่
อ๋อทำไมต้องใช้ใบตองหุ้มอ่ะลูก
เพื่อทำให้เมล็ดโกโก้มีกลิ่นหอม
อ๋อ นี่หรือเปล่าหมัก อ๋อ นี่อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอาไอ้นี้แกะปุ๊บปุ๊บใส่ลงไป แล้วก็หุ้มมัน
ใช่หุ้ม
ใส่น้ำอะไรลงไปไหม ไม่ต้อง กี่วันนะ
เจ็ดวันค่ะ
เพื่อให้มันอะไร
เพื่อให้ทำให้เมล็ดโกโก้มีกลิ่นหอมและรสชาติดีขึ้นค่ะค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาออกมาปุ๊บ
แล้วก็จะไป
แล้วก็ต้องไปตาก
ไป
ตากค่ะ
ค่ะ
ตาก
ใช่
ใช่
อ๋อ
ไปตากที่โรงตากค่ะ
ค่ะ
ตากกี่แดดลูก ตากกี่วัน
ตากเจ็ดวัน
ให้มันแห้งเลยไหม
ให้แห้งสนิทเลย
โอเคพอเราตากเรียบร้อยแล้วทีนี้ทำยังไงต่อ อุ้ย
เราก็มาเข้าเครื่องอบค่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมที่อบอยู่ใช่ไหมไหนดูซิอ๋อ
ใช่ค่ะ
แบบนี้อ๋ออันนี้คือที่เราไปตากมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่มันก็จะเป็นอบแบบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอบความร้อนเท่าไหร่รู้ไหม
หนึ่งร้อยห้าสิบองศาค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบองศา แล้วอบกี่นาทีคะ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะ
ว้าว แล้วพออบเสร็จปุ๊บ
เราก็จะมากระเทาะค่ะ เพื่อแยก เปลือกกับเนื้อข้างในค่ะ
อืมมัน
จากนั้นเราก็จะไปทำชา
มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลย
เอาอันนี้ที่เรา ที่เราอบมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่
อันนี้คือ
อ่า
เมล็ดโกโก้
อ่า เขาจะเรียกว่าโกโก้
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าโกโก้
โกโก้บีน
bean โกโก้
อ่า
bean อ่า แล้วก็เราก็กระเทาะนี่เหรอคะ
อ่ากระเทาะค่ะเพื่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แยกเปลือกกับเนื้อโกโก้ข้างในค่ะ
เนื้อ
อันนี้ก็คือว่าที่ว่าน้องอบแล้วใช่ไหมลูก
ใช
อ่าก็กระ
ใช่
่
เทาะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วก็อ๋อกระเทาะเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
ก็จะเป็นโกโก้นิบค่ะ โกโก้นิบ
โกโก้
นิบ
นิกมิกนิบนิบ
นิบ นิบ
อ่าค่ะ
อ่า <laughs> แล้วอันนี้คือเราจะทำอะไรกับมันเนี่ย เปลือกมันนี่
เราก็ต้องแยกน้ำมันค่ะ
แยกเพื่อ
แยกว่าอ่าแยกน้ำมัน
แยกเพื่อ เพื่อทำให้ความชื้นของ
โกโก้ไม่มีแบบนั้นใช่ไหม
อ่าค่ะ อืม ใช่
และอันนี้เราจะเอาไปทำอะไรแบบกินกินมันยังไงอ่ะ อันนี้กินได้ยังแบบนี้
ก็
อ่า
กินได้แล้ว
ได้
ก็กิน
ค่ะ
แล้วค่ะ
ได้ค่ะ
กินได้แล้ว
ใช่
ใส่ลงไปในนี้เหรออ๋อเดี๋ยวพี่
ใช่
ค่อยๆใส่นะคะ
น้องทำให้พี่ต้นดูดีกว่า
อ่า
อ่าทำเลยเด็กปึ๊บ
อยากอ่า
อันนี้ก็คือว่าเป็นการแยกน้ำมันใช่ไหมลูก
ใช่น้ำมันของเขาคือแพงมากเลย
อือฮะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะทิพย์ส้นได้พาคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้ในเรื่องของเกษตร โดยเฉพาะวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นั่นก็คือการส่งเสริมให้กับน้องๆในสถานศึกษาปลูกโกโก้เพื่อที่เป็นการปลูกฝังให้กับน้องๆแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้โกโก้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกของพื้นที่บ้านบาโระอำเภอยะหาจังหวัดยะลาของเรานี่แหละค่ะ ทางในส่วนของทางวิสาหกิจชุมชนเองมีความคาดหวังอะไรกับตรงนี้บ้างคะ
ก็ก็คือตั้งแต่ที่เราก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจนะครับ เราก็ได้ส่งเสริม เกษตรกรในตำบลบาโระของเราปลูกโกโก้ ก็ทุกคนก็มาเรียนรู้กับวิสาหกิจของเรา แล้วก็นำไปปลูกครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะให้ผลผลิตบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ความต้องการของตลาดตอนนี้ยังเรายังไม่มีผลผลิตเพียงพอที่จะป้อนตลาดนะครับ
อืม
ดังนั้นผลผลิตที่ได้ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถบริโภคไปในพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ก็นับว่า เป็นโอกาส ที่ดี ในอนาคตสำหรับเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ
นะครับปลูกโกโก้ ของเราครับต้องครับ
และนอกจากนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากจะมาแบบว่าเอ๊ะโกโก้เขาปลูกกันยังไง โกโก้เขาทำแบบไหนที่นี่ยินดีเลยเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้ติดต่อได้ที่ไหนคะ
อ่าก็คือก่อนอื่นนะครับผมก็จะจะต้องบอกที่มาของวิสาหกิจก่อนนะครับคือ วิสาหกิจของเราเนี่ยเราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำนะครับคือส่งเสริมการปลูกนะครับและก็กลางน้ำเรารับซื้อผลผลิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็ปลายน้ำเราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
คือซึ่งทุกๆคนก็ สามารถที่จะมาเรียนรู้กับ
ได้ที่ไหนเอ่ย
กับ กลุ่ม วิสาหกิจของเราครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หกครับ
ค่ะแล้วก็คือสถานที่อยู่ตรงไหนเผื่อใครที่อยู่ละแวกนี้จะได้แวะมาเยี่ยมชม
ครับวิสาหกิจของเราก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองครับตำบลบาโระ อำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับ
อยู่ในโรงเรียน
อยู่ในโรงเรียนลุกมานุลฮากีม
นี่ไงหาไม่ยากใช่ไหมคะ
ตำบลบาโระครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยใช่ไหมคะเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ก็ ครับอ่าก็คือตอนนี้วิสาหกิจของเราก็ทำผลิตภัณฑ์ออกออกมาเป็นสอง สองตัวอย่างครับก็คืออ่าผงโกโก้ชงพร้อมดื่มครับอ่าเดี๋ยวตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะอันนี้
อ่านี่ครับคือนี่คือผงโกโก้นะครับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เราก็มีแบรนด์ของเราเองครับคือโกโก้กีตอนะครับ
ค่ะ อา
แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งครับก็เป็นชาโกโก้ครับตอนนี้นะครับอ่าตอนนี้อ่า
จะเป็น นี่
ตอนนี้เรา ขายดีมากเลยสองตัวนี้ครับ
ค่ะ
ก็ฝากทุกท่าน ถ้าอยากลองชิมของกลุ่มของเราก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้นะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งของดีชายแดนใต้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นการส่งเสริมให้กับพี่น้องในพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงเยาวชนเกษตรกรในพื้นที่และเชื่อค่ะว่าโกโก้ของบาโระนะคะจะเติบโตในวันข้างหน้าเพราะแค่ห้าปีนี้เราก็เห็นแล้วว่าถือว่าประสบความสำเร็จของก้าวแรกที่เราได้มีการแบบ หยิบยกขึ้นมาให้พืชโกโก้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของบ้านบาโระแห่งนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนี่แหละค่ะคือโกโก้กีตอนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการแปรรูปแล้วนะคะของนี่เลยวิสาหกิจชุมชนที่นี่ค่ะที่บ้านบาโระนะคะในพื้นที่ของอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆแล้วก็ที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะของพื้นที่ค่ะที่ได้มีการส่งเสริมให้กับน้องๆเยาวชนในโรงเรียนสถานศึกษาแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรนะคะมาปลูกโกโก้ก็เป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกแล้วก็มาแปรรูปสร้างมูลค่าเป็นแบบนี้ละค่ะอย่างที่พี่ส้นบอกทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมคะว่ารายการเกษตรนั้นนะไม่ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์แต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องค่ะกับกับเกษตรกรนะคะกับพี่ซ่อนในรายการเกษตรทำกินครั้งต่อไปนั้นคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปบุกแปลงเกษตรในพื้นที่ไหนนั้นต้องติดตามรับชมกันในรายการเกษตรทำกินและวันนี้นะคะพี่ซ่อนขอทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศของที่นี่เลยค่ะโรงเรียนลุกมานูฮากิมกับแปลงเกษตรโกโก้ที่นี่แห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ